เขาจะ อุ้ยเขาดักเขาดักเขาดักเห็นเห็นคนดักไหมครับเขาเดินดัก แต่เราไม่สนใจครับเดี๋ยวเรามานี่เลย โอเคสวยงามเสียดายพี่อุ้ย เวกเข้ามาแน่นอนนะครับผมว่าจริงด้วยครับโอเคสวยครับติด โอเคเขาสัญญาครับเดี๋ยวเราแฟดออกมาก่อนเนาะ อุ้ยได้ไปอีกตัวแล้วเนี่ยโอเคครับสวย โอ้เลือดเขาเด้งดิ ขนาดผมตัดฮิวนะ ก็สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ต้อนรับสู่เกม League of Legends อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับตัวละคร อ่า Akali นั่นเองครับซึ่งที่ผมเล่นอยู่เนาะอ่ารูนนะครับที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นดังนี้เลย
If they're smart, they're scared.
อืม เหมือนทางน้ำนะครับเหมือนจะมีการอะไรนั้นเกิดขึ้นนะแต่เขาก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ <laughs> น่าจะมีแค่นั้นนะ โอเค อืม ตัวปัญหาของเราเลยนะครับก็จะมีเป็นตัวเวกเนาะ อืมแต่แก๊งแพงเขาน่าจะมากลาง เวกน่าจะ sup ครับ
They can't stop me. I mean, they could try.
โอเคใช่ครับเวก sup เนาะ โอ้ แต่ rune ที่เราเอามาครับมันเป็นเราเอา
Still can't
rune ผิดมาด้วยนะครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับว่าโอ้เกาะไอ เกาะเวทเรานี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเพราะเรารู้ว่าเวกจะกลางนะครับ
The old ways just don't work.
น่าจะพลาดครับต้นเกมน่าจะยืน ยากอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ลาดคลิปไปเรื่อยๆครับโอเค
I got a
อืม
nothing but time.
อ้าวเรียบร้อยครับบน โดน first blood เฉยเลยโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้แต่ถ้าดาเลียสเขาเกิดนี่ ไอ้นี่เหมือนกันนะครับลำบากทีมเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาเลียสเป็นเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบแทงแล้วก็อ่า damage ค่อนข้างจัดนะครับ
Not anymore.
โอเคเขาเริ่มเขาเริ่มก่อกวนเราละ โอเค mana เขาหมดเนาะ อืมปาว่าไปหนึ่งที เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆกันครับเพราะว่าตอนนี้เรา ทำ damage ต่อ เนื่องเขาไม่ได้เนาะเพราะว่า
I work alone. It's better for everyone.
จำกัดเรื่อง energy นะครับเพราะว่า skill หนึ่งนี่กิน energy มากค่อนข้างที่จะมากนะครับ แต่เราฟาร์มไปก่อน โอเคครับ อืมไล่กันไปครับ อีกอย่างนะครับเขา มี skill อ่า heal ตัวเองนะครับ ค่อนข้างที่จะเอาเขายาก โอเคครับเวลสามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง burst เขาดูครับ โอเค ถือว่า โอเคอยู่นะ <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคโอเค ป่าเรามา gank ครับ
I'm not here to make friends.
เดี๋ยวเราเดินให้ป่าก่อนเนาะโอเคก็ อืม ป่าออกมาช้านิดนึงครับ น่าจะออกมาตอนที่เขาดันเลนเนาะ เราไปช่วยเขาไม่ได้ด้วย คลิปเราดัน ดันเลนแบบค่อนข้างที่จะต่ำ มากเลยโอ้เจ็บเจ็บ
I'm my own master. An enemy has been slain.
โอเคครับ บนได้คืนเนาะ โอเค แต่แบบอยากให้ได้ first blood มากกว่าเนาะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ถือว่า โอเคอยู่ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ
I love what I do.
เดี๋ยว เราว่า
My enemies won't be.
น่าจะฟาร์มกองนี้เสร็จ เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า ไปออกของครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ออกของเลยเนาะ เงินอยู่ที่หกร้อยห้าสิบครับ ในต้นเกม โอเค ลาคลิปว่าวอีก <laughs>
Okay, this I got.
อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับจากเคลียร์นี้ wave นี้เสร็จนะครับ เพราะว่าเป็น wave ใหญ่เนาะ โอเคครับ ป่าเรามาอีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวเรา เราเข้าไม่ได้อะ เพราะว่าเขาเหมือนเขารู้แล้วเนาะ โอเค
Oh, you're gonna bleed.
อ้าว ว้าว <laughs> อะไรเนี่ย พลาดรถถังไปสองรอบแล้วนะครับ โอ้โห เงินร้อยแปดสิบชั้น โอเค ไม่เป็นไรฮะ โอเค ไม่โดน โอ้โห ดูดิ ดู ดูเขาเริ่มกลัวเรานะ เพราะว่าเรา burst เขาไปต้นเกมเนาะฮะ ไป ครึ่งหลอดเขาแบบ
Cold steel and a target are all I need.
พอโดนอันนี้ ปุ๊บเขาถอยเข้าป้อมเลยฮะ โอเค เดี๋ยวรอเขาออกมาอีกทีเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะออกมาไหม ถ้าไม่ออก เดี๋ยวเราได้กลับบ้านครับ โอเค กลับบ้านครับ อันนี้ถ้าเขามาเราได้คิวนะครับ เพราะว่าเราเบิร์ดน่าจะตายแล้วครับ ใส่อีกไนท์ด้วย โอเค เขาไม่มา ชิ้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเป็น อ่า หัวใจ ไอเลือดนะครับ
If they're smart,
แล้ว ก็รองเท้าเนาะ
they're scared.
แล้วก็ control ward นะครับ เพราะว่า อ่า เราได้ต่อกรกับเขาได้นานขึ้นนะ เพราะว่าเขาค่อนข้าง damage ที่จะน่าจะแรงนะ ถ้าเราโดนถังพลาดถังทีนึงนะ damage ค่อนข้างเจ็บ โอเคครับ ป่าเรารอ gank เนาะ เอ๊ะ
If you look dangerous, you better be dangerous.
เหมือนบน จะหาย โอเค ปึ๊บ โอเค น่าจะได้คิวนะ โอเคครับ พอปล่อยแค่นี้ครับ เพราะว่าเรายังไงเราก็ตามเขาไม่ทันเนาะ เพราะว่าเขาเดินนำหน้าเราไปค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ โอเค ตรง นี้มีวอร์ดครับ
They can't stop me. I mean, they could try.
ปล่อยเนาะ เราจะไม่ไปตีนะครับ ไว้สำหรับ อ่า การคนมาตีวอร์ดครับ แล้วก็เราอาจจะได้คิวนะครับ เขาเรียกว่าหลอกล่อนะครับ โอเค เชื่อมถัง เชื่อมถังไม่ติดครับ โอเค เหมือนแกง
Better bring it.
แกงแพงเขาน่าจะลนแล้วล่ะ เพราะว่าเรา โอเค เขาน่าจะตายแล้วนะ เราได้อันติ โอเค เอ้า แฟดลั่นนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ยังได้คิวครับ
Heard you were tougher.
โอเคครับ ตอนนี้สกอร์ทีมนะครับ ก็ อยู่ที่สอง
Too fast,
สองสองนะครับ
too quick.
อ่า เหมือนบนเขาจะได้เพจมั้ง โอเค เขาได้ตีเพจอยู่ อ่า เห็นป่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าครับ เพราะว่า ป่าเขากันป้อมยังไงเราก็ดันไม่ได้เนาะ มาดูด้านล่างดีกว่า โอเคครับ ล่างเขาก็จะมีเป็นส่วนทางด้านลักกับแอดนะครับ ของทีมเรา ส่วนด้านเขานะครับ จะมีเป็นเวนกับเวกนะครับผม เป็นตัวละครใหม่ที่
The old ways just don't work.
ค่อนข้างที่ถ้าเอามาเลนกลางนี่เคาน์เตอร์ Akali แบบโหดมากเลยนะครับ เพราะว่า แทบทุก skill ของเขานะครับ เป็นตัว combo แบบ burst Akali ตายได้เลยเนาะ เพราะว่าอย่างเช่นเขาแบบเราจะเข้าไปปุ๊บเขาแค่ skill ลงตัวเขาเองนะครับ เขาก็เราแทบจะตายแล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปช่วยล่างครับ โอ้อย่าให้แก๊งแพงได้นะ โอเคเอแก๊งแพงได้ไปหนึ่งครับ รักน่าจะรอดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ไม่รู้จะน่าจะได้ต่อมั้ง โอเค น่าได้ต่อครับ น่าจะได้ละ แก๊งแพงตัวนึงอุ้ย โอเค แก๊งแพงไม่ได้ครับ เดี๋ยว เราตี
Don't hold back.
นี่ก่อนดีกว่า
Even now.
สักครู่นะครับ โอเค สวยครับ โอเคอุ้ย มานาหมด โอ้ไม่งั้นเราได้ ไม่งั้นเราได้คิวเวนนะครับอุ้ยแต่เราจะไปดีไหมโอเค
I got a pack full of trouble and I have a ton.
ทีเดียว ขอทีเดียว โอ้ย ไม่ตาย โอ้ย มานาหมดพอดีครับ skill หนึ่งไม่ได้ ดันป้อมนะ โอเค บนน่าจะได้ น่าจะได้ละ โอเคครับ ได้ครับ โอเค ถ้าเขาไม่กลับ เขาน่าจะตายเนาะ อ่า อีกอย่างหนึ่ง ป่าเราก็มาแล้วด้วย
No one tells me what to do. Not
อืม ไม่กด ulti ดีกว่านะครับ เราเลือกที่ไม่กด ulti ดีกว่า โอเค เพราะว่ากด ulti ไปเสียดายครับ <laughs> ยังไงเขาก็ไม่รอดอยู่แล้วอะ โอเคเดี๋ยวเรา ดันป้อมครับ
I work alone. It's better for everyone. Try to keep up.
โอเคครับ ป่าเขาไปแก๊งล่างเนาะ อุ้ย เดี๋ยวเราต้องรีบไปแก๊งช่วยนะครับเนี่ย เพราะว่า เหมือนว่าเขาจะ ไอ้นี่เลยอ่ะ บวกกันแน่นอน อืม ดักนะครับ ถ้าเขาไม่บวก โอเค เขาเลือก
There are over three hundred pressure points on the planet.
เลือกที่จะบวกนะครับ โอเค โอเค เวนเลือดโลแล้วครับ เดี๋ยวเราดักหลังดีกว่า น่าจะได้เวนตัวหนึ่งนะครับ
Impure.
โอเค อย่าด่ากันนะป่า ขอโทษ โอเค จำเป็นครับ จำเป็นเป็นจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไหลต่อได้ครับ น่าจะตายแล้วล่ะ โอเค ป่าได้ไป คิวไปสองตัวนะครับ
Perfect execution.
โอเค
The only rule that matters is that your enemies don't walk away.
ถือว่าโอเคอยู่ นะ โอ้แต่แก๊งแพงเขาไม่ทำอะไรแล้วครับ <laughs> ดันแต่บ้านเราแล้ว เดี๋ยวเราไป นั่นเขาดีกว่า น่าจะตายอยู่ครับ น่าจะตายอยู่ ผมน่าจะไหลได้อยู่ โอเค ไม่อย่างนี้ โอ้ ตายแน่นอนครับอย่างนี้
I'm not really a friend.
โอเคครับ เอ้า <laughs> เดินถอยไม่สุดครับ <laughs> เดินถอยไม่สุด โอ้ ไม่ติด passive เลย
Like you had a choice.
โอเค แต่ไม่เป็นไรเนาะ แต่ แต่ถ้ามีคนเขามา gank นั้น เรา เราน่าจะแบบพลาดน่าดูเลยฮะ ตอนนี้สกอร์เราก็กลับมานำแล้วนะครับ เป็น เก้าต่อหก นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะออกเป็น
I am my own master,
อ่า ชิ้นส่วนของไอ้ลิฟต์ก่อนนะ ครับเพราะว่าค่อนข้างที่ดูดเลือดแรงนะ
just the way I
เพราะว่าเราเอา rune ดูดเลือดมาด้วยนะครับ โอเค เราดูด้านบนดีกว่า เขาปะทะอะไรกัน โอเค อืม เดิน เอ้ย ยืนงั้นเลยเหรอ โอ้ skill ไม่โดนครับ โอ้ ตายครับ เอ้า
That.
เดี๋ยว
Leave 'em for someone who needs
เฟดเขา ulti ฟรี โอเค ถือว่าโอเค โอเคเลยครับ เวลาเราได้หมดห่วงในการ gank เราแล้วเนาะ โอ้โห เจ็บเจ็บ โอเคครับ ได้ลิฟต์ อ่า เหมือนตรงลิฟต์เขามีประเด็นเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเขาเนาะ ช่วยดีไหมฮะ
I love what I do. My enemies won't.
น่าจะได้อยู่มั้งครับ โอเค อาเวกเข้ามานะครับ อ่า เหมือน เอาเวกไหม โอเคครับ เวกน่าจะตาย อุ้ย โอเค ได้ ulti พอดี
Cold steel and a target are all I need.
โดเห็นไหมครับ ผมบอกแล้ว ตัวมันแบบเคาน์เตอร์ Akali ได้นะ เพราะว่า skill ค่อนข้างจะจะโกงเนาะ เวลาเกิดทีนึงนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ ทีมเขา late game เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมว่าน่าจะออกเป็น อ่า เมใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้
If they see it,
kill อีกสักตัวสองตัวเงี้ย
they're scared.
มันได้แบบเวทค่อนข้างที่จะนำคนอื่นเลยเนาะ เพราะว่าเราสกอร์ค่อนข้างที่จะนำ อ้าว โอเค เจอเวทครับ โอเคครับ ได้ kill ฟรีไปหนึ่งตัวฮะ
Young
โอเค ไวใจเย็น เอาตัวไหนไว
This won't take long.
โอเค เราน่าจะขอนะ โอเค ไม่ให้ก็ต้องให้ละ <laughs> มาขนาดนั้น
Still feeling confident?
อืม โอเค เวนเขากลับบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อแก๊งแพงต่อครับ
So many enemies, so many knives.
เราน่าจะได้คิวแก๊งแพงอยู่นะครับ ถ้า โอเค เขาเดินฉีกไปแล้ว ช่างเขาครับ เดี๋ยวเรากันบ้านดีกว่า
They can't stop me. I mean, they could try.
โอเคครับ เราก็ได้เป็นมังกรตัวที่สองแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ้ย เจอแข็งแพงครับ โอเค พอสโลเราก็ไม่เป็น ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงเราก็ตามว่าทันครับ โอเค ตอนนี้สกอร์เราก็อยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
Dominating.
โอเค เดี๋ยวเราจะออกเป็นเมจัยเลยนะ เพราะว่า
The old ways just don't work.
เรา score kill ห่างกับเขาแล้ว แล้วก็อยากให้ damage แรงๆก็เมจัยครับ <laughs> damage แรงสุดละ เพราะว่าต้นเกมเนาะ เดี๋ยวทำไมเขา ทำไมบนเขาว่าป่า อืม เหมือนบนเขางอแงเนาะ เพราะว่าป่าเขาไม่ไปแก๊งเลยอะ
I got a pack full of trouble and nothing but time.
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งแจก โอ้อยากเห็นสองใส่สิบหรือเปล่า เกิน น่าจะได้แล้วครับตัวนี้ โอเคครับ แอดอันติสวยมาก น่าจะได้อีกตัวนึงครับ โอเค ไม่น่าจะได้แล้ว โอเค เขาต่อยผิดทางเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บ Akali ก่อน โอเค น่าได้แกงแพงนะครับอีกตัวหนึ่งโอ้ไม่นะ โอเคได้ครับ โอเคสวยโดน แต่เรา เลือก ที่จะไม่เข้าเนาะเพราะว่าเขามี
No one tells me what to do. Not anymore.
ไอ้นี่ด้วยฮิวตัวเองด้วยเนาะ เราค่อนข้างที่จะเสี่ยงครับ เดี๋ยวเราไปดันกลางต่อดีกว่าครับ โอ้โห เขาท้ากันใหญ่เลย เหมือนเซตเขาจะแจกอะ อย่านะ อย่า อย่าขอร้องอย่าเพิ่งเกม นี้
I work alone.
ใจเย็นๆ
It's better for everyone.
เพื่อนใจเย็น
Your team has destroyed a turret.
โอ้เกมนำอยู่ดีๆ จะไปแจกเขาซะแล้ว โอเค ล่างเหมือนมีปัญหาครับ โอ้โห อย่างนี้น่าจะไหลครับ เวกเขาไหลได้แล้ว โอเคครับ
Enemy rampage.
เป็นด้านทางด้านเวกนะครับ ที่อยู่ได้เนาะ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ <laughs> โอเคครับ ตายหนึ่ง น่าจะได้หมดนะ ผมว่า โอเคครับ สอง ตาย คอยตาย คอยตาย โอเคครับ โอเค โอเคครับ แรก โอเค ยังดี ยังดีฮะ ได้เป็น มันมีบางช็อตเอง เท่านั้นเองครับ ที่เขาโดนกดเนาะ แล้วพอเขาตายบ่อยๆ เขาก็เริ่มแบบนัดป่าแล้ว
Shut down. I'm not here to make friends.
โอเคครับ ล่างเขาเหมือนจะมีประเด็นแต่เราเอานี่ก่อนดีกว่า เอาแก๊งแพงก่อนดีกว่าฮะ คู่อริของเรานั่นเองครับ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
โอ้
I am my own master. Just the way I like
เหมือน เซตเขาไม่ตั้งใจเล่นเลยนะ เพราะว่าเขาเดินไปเดินมาเฉยเขาไม่ช่วยเพื่อนเลยอะ อ่า เราจะไปเขาดีไหม โอเค ไม่ดีกว่า คลิปเราไม่มีละ โอเคครับ ตอนนี้สกอร์ทีมก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง ต่อ
I love what I do.
สิบห้า นั่นเองครับ
My enemies won't.
สกอร์ส่วนตัวเนาะ สิบเอ็ด ตายสองครับ อืม เหมือนจะไปไล่เขาด้วยละ โอเค โอ้ โดน ulti ของทางด้าน อ่า บิดไอบิดแข็งชุย อ่า ทางด้านไอ อ้าว จำชื่อไม่ได้เลยลืม
Cold steel and a target are all I need.
เอา แก๊งแพง เออ <laughs> เจอบิดแข้งไปงงเลย ทางด้านบิดแข้งเขาไอ้แก๊งแพงอะ อันติลงมาช่วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเอาบูไปเพิ่ม energy นะครับ เพื่อให้ฟื้นฟูเร็วๆเนาะ เพราะว่าถ้าเจออย่างเช่นหลายๆตัวเงี้ย เรา energy เราฟื้นไม่ทันครับ ต้นเกมนี่ energy ของ Akali นี่สำคัญมากครับ โอเค เหมือนจะมีประเด็นตรงกลางเนาะ อืม ไปบน โอเค
If they're smart.
โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าครับ ค่อยเคลียร์ที่หลัง โอเคครับ ลักล็อกสวยเนาะ อืม ทำไมไวเปิดตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวเราเก็บแกงแทงก่อนได้ไหมเอ่ย
Shut down.
โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บทางด้าน อ่า เวกก่อนนะครับ เพราะว่า โอเค เขาแฟดไปแล้ว ไปเก็บเวกก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บ โอเค สวยลัก โอเค ต่อครับ เดี๋ยวเรากลับไป โอเคครับ ได้อยู่ เซต เซต เซตถือว่ายังไม่โยนครับ โถใจหาย
I was just learning.
เอาไง เอาไง แก๊ง
The old ways just don't work.
โอ้ยล็อกไม่ โดน โอ้ <laughs> เราเราฟ้าก็ไม่โดนกัน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวเรารออันนี้ดีกว่า รอไดเขาดีกว่า เดี๋ยวรอเขาอีกนิดนึง โอเค คลิปนั้นเขาป้อมแล้ว อืม เอาดีไหมอ่ะ
I got a hat full of trouble and nothing but that.
โอเค เอาไงรัก โอเค <laughs> โอ้ รักใจ รักใจร้อนมาก อันตีเคลียร์เลยฮะ โอเค ถ้าเขาโดนรักล็อกอีกทีนึงน่าจะจบแล้วนะ รักมาหน่อย โอเค สวย โอเค ได้แล้วครับ โอเค หลบ โอ้ย หลบ หลบอันตีเวกได้ด้วยเนาะโอเค
Smoked 'em.
ดี ดี ดีละ
No one tells me what to do. Not anymore.
เฮ้ย เฮ้ย ป่าเรา ป่าเราโดนครับ อืม โอเค เรา แต่เรายังไม่ออกเป็นไอ้นี่เนาะ เราจะไม่ออกสัญญานะครับ เดี๋ยวเราจะออกเป็น อ่า ดูดเลือด เอ้ย ไม่ใช่ดูดเลือด ตัดฮิวก่อนนะครับเพราะว่า
I work alone. It's better for everyone.
อ่า ดาเลียสเขาค่อนข้างที่จะฮิวแรงเนาะ กับ อ่า เฟดเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเรากันเข้ามาไปนึง โอเค ไหลเวนได้ครับ โอเค สวย ได้ ได้ ได้สองนะครับ โอเค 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 อุ้ย มังกร โอเค เขาน่าจะแฟด เขาแฟดทิ้งละ เขาไม่มีแฟดละ เขาหนีเราไม่ได้ละ โอ้ยทำไมเราโดนใบโอเค ได้ได้ละโอเค สวยครับ อ้าวเซต ulti ฟรีเลย
Payback
<laughs> โทษทีเซต
The Kinkou couldn't control me.
เราไม่ได้ ตั้งใจโอเคเดี๋ยวเรา ไป
I did what I wouldn't.
โอเคครับ อ้าวแกงแพงโอเคไม่โดนนะ ขอ slow ทีนึงอืม โอเคโดนนั้นน่ะ สวยสวยครับสวยสวย ถ้าเขาไม่กลับเดี๋ยวผมจัดการเขาเองนะ เอาไง อุ้ย
I'm not here to make friends.
ตกใจ เฟส โอ้โอเคครับสวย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  ตรงนี้น่าจะได้หมดนะครับโอเคสวยสวย โอเค
Mark acquired and eliminated.
เดี๋ยวแก๊งแพงตัวเดียวครับ
I am my own master. Just as I
ตอนนี้สกอร์ทีมอยู่ที่ สามสิบสองต่อสิบเก้า นะครับ แล้วก็สกอร์ส่วนตัวเนาะ สิบเก้า เอ้ย สิบแปด ตายแค่สองเองครับ ถือว่าตายน้อย อุ้ย เพื่อนโดนครับ โอเค เลือดโลครับ โอ้ย เกือบ
I love what I do. My enemies won't.
อืม มีวอร์ดแต่เคลียร์วอร์ดกันครับ เดี๋ยวแก๊งแพง โอเค เคลียร์แก๊งแพงครับ โอเค เก็บไปหนึ่งครับ โอ้ย <laughs> อุ้ยแรง ถือว่าแรงอยู่นะครับเนี่ย ตอนแรกผมรู้ว่าเขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้กด อ่า stopwatch นะครับ ได้ออกเป็น อ่า สัญญานะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กด stopwatch เสียดายครับ เพราะได้ เพราะ เพราะถ้าทำงั้นมันจะได้สองครั้งเนาะ โอ้ ไม่ตายด้วยครับ ได้เลือดจาก อ่า เซตเนาะ เด้งเลือด มาทีดี
We're gonna do this my way.
โอเค เหมือนล่างมี
And deadly.
ล่างมีประเด็นนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาก่อนครับ อืม อุ้ย อ้าว สวยครับ อย่างนี้ เราได้แกงแพงแน่นอนตัวหนึ่ง
Don't even
อุ้ยอุ้ย โอเค
Death will travel.
เวก
You
อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด
I can do this all day.
โอเคครับ เดี๋ยวเราดันบ้านบ้านกันนะครับ อุ้ย แต่เรากลัวเฟสเข้ามากเลยอะ นี่ไงจริงด้วย ดีนะเราไม่โดนนะครับ ถ้าเราโดนน่าจะตายสองเนาะ
One less person to deal with.
โอเค เดี๋ยวเราเอาเวกก่อน ครับ
A steel and a target are all I need.
น่าจะได้เวกอยู่นะ ถ้าเขาเข้าอ่ะ เดี๋ยวผม เพื่อนช่วยก่อน ใจเย็น เดี๋ยวเพิ่งกลับ เพื่อน เพื่อนช่วย อุ้ยรักเขาไม่ช่วยครับ โอเค ไม่เป็นไร อุ้ย ดูนะครับ โดนใบ เอากลับไม่ได้ อู้โดนใบอีก โอเค สวยครับ เพื่อน โอเค โดนดึงคืนอีก โอ้ โอ้ พลาดเลยครับตอนนี้ รักเขากลับบ้านอะ ไม่น่าเลย โอเคครับ <laughs> โอ้ รักกลับมาช่วยทันเนาะ เดี๋ยวเราไปบนดีกว่าครับ ชิ้นต่อไปนะครับที่เราจะออกอ่าน่าจะเป็นซอนย่าเลยอ่ะเพราะว่า ทีมฝ่ายตรงข้ามเขาเริ่มแรงแล้วว่าแล้ว ถ้าผมไม่มี ซอนย่านี่ผมน่าจะตายแบบ
They can't stop me. I mean, they could try.
ตายเยอะแน่นอนเลยเพราะว่าเราเป็นตัวล้วงที่ค่อนข้างที่แบบ เอาตัวเข้าไปแบบค่อนข้างที่จะลึกเลย <laughs> ถ้าหมด skill หมด energy ก็ก็จบอะครับ โอเคเขาเหมือนอยู่ทางด้านมังกรเนาะ โอเคเขายังไม่มาบนเขาน่าจะไม่ยังไม่สนใจครับ โอเคเขาเปิดกลาง โอเค น่าจะได้อีกป้อมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดูกันโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเอาบูกัน โอ้เหมือนเราต้องเอาไปช่วยเขาแล้วนะ เดี๋ยวเราบูไปคอมโบนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีบูนี่อุ๊ย โอเค
Watch your back.
อุ๊ย โอ้จบเลยครับงี้ อุ๊ยผมพลาดอ่ะผมไม่คิดว่าเขาจะแฟดมา ทำไม่ติดไม่ติด passive ของคิวนะครับเพราะว่าเขาแฟดเข้ามาก่อนเนาะ ถ้าเขาไม่กลับเราน่าจะได้หมดนะโอเคแอด ulti มาครับสวย โอเคครับน่าจะได้สักตัวหนึ่งอยู่ครับ โอ้ย ดูได้ไหมนะ
Die.
โอเคครับสวยฮะ โอเคได้ละสองตัวครับ โอเค สวยงามครับ
You
โอ้แต่เขาได้ป้อมกับได้ไวไปตัวหนึ่ง ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ
I got a pack full of trouble and nothing but time.
เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีค่าหัวเท่าไหร่ด้วย ไม่เป็นไรครับ โอเคแค่ดูแก๊งแพงอีกแล้ว โอเค โอ้รักน่าจะตายครับ เดี๋ยวเรากลับไปกันบ้านก่อนนะครับ โอ้ไม่ไม่รู้จะเจอดาเลียสเปล่านะ โอเค ครับเจอจริงๆด้วย
No one tells me what to do. Not anymore.
โอเคเขาบอกนะครับเดี๋ยวเราแกล้งล่อเนาะ แกล้งแกล้งล่อว่า เฮ้ย โอเค เหมือนเขาจะ อุ้ย อุ้ยเขาดักเขาดักเขาดักเห็นเห็นเห็นคนดักไหมครับเขาเดินดัก แต่เราไม่สนใจครับเดี๋ยวเรา มานี่เลย
Let's go.
โอเค สวยงามครับ ตอนนั้นเดินตามเราไม่ทันหรอกเพราะว่าเราเป็นตัวที่ค่อนข้างตีเร็วแล้วก็ไม่ตีเร็วสิ
You don't get back what I
วิ่ง เร็วโอเค ไม่เข้านะเพื่อนใจเย็น มาดูเลือดก่อน เดี๋ยวครับ Akali ตัวนี้เหลือโอเค
I work alone. That is the
เขาไม่น่าตีเลยอะเสียดายอันตีอุ้ย เวกเข้ามาแน่นอนนะครับ ผมว่าจริงด้วยครับโอเคสวยครับ ติด
Don't even think about it.
โอเคเขาสัญญาครับเดี๋ยวเราแฟตออกมาก่อนเนาะ โอเค อุ้ยได้เวนอีกตัวนึงเนี่ยโอเคครับสวย โอ้เลือดเขาเด้งดิ ขนาดผมตัดฮิวแล้วนะ โอเคครับ ได้เป็น triple kill ครับ สำหรับตัวผมเองเนาะ
Lesson learned.
ตอนนี้สกอร์อ่าทีมนะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ต่อ สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สกอร์ส่วนตัวนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหก ต่อห้า
I'm um
นะครับ โอ้ถือว่าค่อนข้างที่ โอ้ อุ้ย เอ้า โอ้ย ผมพลาดว่ะ อุ้ย อันนึงนะครับ โอเค รอดฮะ เดี๋ยวเราขอดูดเลือดก่อน Akali ดูดเลือดแรงอยู่นะ เอาจริงๆ ได้ได้ไอเทมด้วย โอ้ย ไม่โดนไก่ โดนไก่ตัวเล็กเชียว โอเค น่าจะไม่มีอะไรต่อแล้ว เดี๋ยว ไม่ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า
I love what I do. My enemies love it.
เขาน่าจะได้บารอนแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเอา assist กันครับ assist บารอนนะ โอเค สวยงามครับ ตอนนี้เมจายเราก็อยู่ที่ ยี่สิบ สี่ นะครับ เราก็ได้บัตรลาบดอนมาด้วยเนาะ เฮ้ย
I need.
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเหลือ โอเค โอ้ ของเราเต็มแล้วนะครับ เต็มตั้งแต่ ยี่สิบแปด นาทีนะครับ โอเค ถือว่าของเราโคตรนำเลยนะครับ เพราะว่าเราคิวค่อนข้างที่เยอะเนาะ แล้วก็ ซี เอส เราถึงจะไม่ตามเวลาก็ จริงครับแต่
They're scared.
ตอนนี้เราไม่ได้ฟาร์มจริงๆอะ เพราะว่าเขาบวกค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะ ดูดิ ยี่สิบแปด นาทีล่อทีมเราล่อไป สี่สิบเจ็ด ตัวครับ ตก ตกนาทีละสองตัวเลยนะ เล่นคิวกันอย่างเงี้ย โอเค ไม่ได้ด้วย
They can't stop me.
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
I mean, they could try.
โอเค เราไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะตอนนี้เพราะว่า โอเค อันนึงครับ เอาเด็กมีปัญหาก่อน โอเค เขาแฟดนะครับ โอเค น่าจะได้อีกหนึ่งครับ สวยครับอย่างนี้ โอเค ขอบคุณมากครับเบน <laughs> ดูดีดันเราออกมาจากไฟเฉยเลย โอเค ถือว่า ทำเยี่ยมมากนาย <laughs> ตอนนี้ที่ผมกลัวตัวเดียวนะครับ คือฝั่งเขาคือดาเลียนเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ โอ พี มาก ค่อนข้างที่มากๆเลยนะ เพราะว่าเขามีติดเลือดเนาะ แล้วก็สโลว์แถมสโลว์ให้ทีมได้ด้วยอะไรเงี้ย โอเค ไว้น่าจะได้ไหม โอ้ ไม่ได้ครับ โอเค เราได้แกงแพงแล้วนะ นอนตัวหนึ่ง โอเคครับ โอ้ หน่วย support เรา โอเค สุดยอดนะ
Life will guide you. Your team has destroyed a turret.
อืม
I got a pack full of trouble and nothing but time.
เวนยังไงเวน โอเค เลิกขึ้น อุ้ย ดูดิ โอ้ย โดนใบอีกแล้ว โอ้ย โอ้ ไม่รอดครับ ผมโดนเปิดตาด้วยเนาะ โดนเปิดตาแล้วก็โดนใบสองครั้ง โอ้ เวทเขาไหลแบบยาวเลยอะ อุ้ย
Bring it down
เราโดนสวนแล้วเนี่ย โอ้รอดครับรอดรอดรอดโอเคสวยครับ อุ้ยได้ quad ไหมนะ โอเคครับเป็น double kill ครับ ไว้ยังไงกลับตัวหลังก่อนโอเคสวยครับโอเค เป็น triple kill ครับแล้วก็ ace ครับผม โอเค ถือว่าทีมทำสวยครับ โอเคครับตันยาวๆเลยโอเคเขายอมเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคครับ ก็ใครถ้าใครชอบนะครับอยากให้เล่นตัวไหนอีกก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย